สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาขายสกุชชี่นะคะ ราคาไม่เกิน สามสิบห้า บาทนะคะ ก็มาดูชิ้นแรกกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือเขาขี้เกียจรอของมาทั้งหมดนะ อ่ะมาดูชิ้นแรกกันเลยนะคะ ชิ้นแรกนะคะจะเป็น ก้อนเมฆนะคะ ก้อนเมฆเอาไป สิบห้า บาทนะคะ รายละเอียดการสั่งของอยู่ใต้คลิปเลยนะคะ ก้อนเมฆเอาไป สิบห้า นะคะ รับก้อนเมฆแคปก้อนเมฆได้เลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นบิงซูนะคะ บิงซูสตรอเบอรี่นะคะ ตัวนี้เอาไป สิบห้า บาทนะคะ ตัวนี้เอาไป สิบห้า นะคะ ต่อมานะคะเป็นแกะตัวนี้นะคะ แกะตัวนี้เอาไป ห้า บาทนะคะ แกะตัวนี้คือตัวนอโหดมากๆ ขอคนรับตัวนอได้นะคะ แกะตัวนี้เอาไป ห้า นะคะ ต่อมานะคะ บันชิ้นละ สามสิบห้า คู่ให้ หกสิบห้า นะคะ บันชิ้นละ สามสิบห้า คู่ให้ หกสิบห้า เลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะ แคปได้เลยนะคะ ถ้าจะรับนะ คือขี้เกียจรอของเข้านะคะ